วันนี้ Health Connect ค่ะ จะพาท่านไปล้อมวงแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะ ในเวทีล้านนาฮอมสุขค่ะ ซึ่งจะช่วยเสริมพลังชุมชนในภาคเหนือให้เข้มแข็งมากขึ้น ชุมชนก็น่าอยู่ค่ะ แล้วก็มีความสามารถในการรับมือกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
ผู้นำชุมชนท้องถิ่นจากภาคเหนือกว่า 500 คน เข้าร่วมประชุมเวที ล้านนาฮอมสุขมัดปุ๊กสุขภาวะ สานพลังชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ โดยมัดปุ๊กเป็นภาษาเหนือคือการมัดรวมกันไว้ งานครั้งนี้ผู้นำชุมชนจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาวะของคนในชุมชน เพื่อขับเคลื่อนชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ศูนย์สนับสนุนวิชาการเพื่อการจัดการเครือข่ายพื้นที่ภาคเหนือ และเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เวทีล้านนาฮอมสุขจะช่วยเสริมพลังชุมชนในพื้นที่ภาคเหนือ ให้เข้มแข็งและน่าอยู่มากขึ้น พร้อมที่จะรับมือกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยงานครั้งนี้มีเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เข้าร่วมงานมากกว่า 500 คน การสร้างชุมชนท้องถิ่นให้เข้มแข็งในภาคเหนือจะเน้น4เรื่อง คือ 1. การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เช่น จัดให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุ การจัดบริการสาธารณะ การดูแลผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง 2. การจัดการสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การส่งเสริมให้ปลูกผักอินทรีย์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตลอดจนการจัดการขยะในพื้นที่ 3. การดูแลเด็กปฐมวัย เช่น พัฒนาสื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมกิจกรรมทางกาย และ 4. ลดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ เช่น ลดละเลิกบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชน สิ่งสำคัญที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม องค์กรศาสนา และชาวบ้านก็เป็นอีกหนึ่งกำลังที่จะช่วยสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถที่จะจัดการปัญหาในพื้นที่ได้สำเร็จ
ปัจจัยความสำเร็จเนี่ยก็อยู่ที่การมีส่วนร่วมก็คือท้องถิ่นท้องที่ภาครัฐ และก็องค์กรเอกชนก็คือประชาชน และที่สำคัญที่สุดยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ผู้นำเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นไม่มีการทำอะไรก็แล้ว แต่ต้องมีผู้นำแต่ผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นนายก อาจจะเป็นประธานสตรีก็ได้ เป็นกลุ่มออมทรัพย์ในหมู่บ้านก็ได้ เป็นอสมคนใดคนหนึ่งในหมู่บ้านก็ได้ เพราะการแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องอยู่ที่ผู้นำคนนั้นเนี่ยเก่งเรื่องไหน ก็สามารถที่จะขยายผลแล้วก็พัฒนาต่อยอดได้ในทุกเรื่อง เพราะมันไม่มีเรื่องเดียวที่จะทำในหมู่บ้าน แต่สำคัญที่สุดก็คือ โดยมากในการแก้ปัญหาเนี่ยของสสคือ จะให้ท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยร่วมกัน หาปัญหาของตัวเองก่อน แล้วก็แก้ปัญหานั้นให้ได้ แล้วทำให้เกิดความยั่งยืน
ภายในงานมีการจัดนิทรรศการที่ชื่อว่า สานพลังศักยภาพพื้นที่ของดีชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นการจำลองกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาวะชุมชนจากทั้ง 30 ชุมชนในภาคเหนือ โดยแต่ละชุมชนนำเสนอผลงานที่แตกต่างกันออกไป ตามบริบทของปัญหาแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าชุมชน เช่น ผ้าทอพื้นเมือง ตะกร้าสาน เป็นฝีมือจากโรงเรียนผู้สูงอายุ อาหารแปรรูป ผักอินทรีย์จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และจัดแสดงนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย และผู้ร่วมงานจะได้ลองทดสอบวัดความรุนแรงของการติดสุรา นอกจากนี้มีการมอบเกียรติบัตรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ร่วมเสริมสร้างสุขภาวะชุมชน โดยคัดเลือกชุมชนที่มีศักยภาพโดดเด่นแต่ละด้าน เช่น ด้านคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ด้านส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และด้านลดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ หนึ่งในตัวอย่างชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง คือเทศบาลทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้สูงอายุ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อฝึกอาชีพ สร้างรายได้ และเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงดูแลผู้สูงอายุโดยทีมสหวิชาชีพเยี่ยมบ้านตรวจสุขภาพ ทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้น และยังส่งเสริมให้เด็กและชาวบ้าน มีส่วนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ด้วยการคัดแยกขยะ และลดการใช้สารเคมีในการทำเกษตร เพื่อสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยในชุมชน
เราทำเรื่องศูนย์เด็กเล็ก ผู้สูงอายุแยกขยะต้นทางในครัวเรือน เนื่องจากเวลาเทศบาลจะทำแยกขยะ สร้างโมเดลในโรงเรียนให้เด็กฝึกการแยกขยะ และเรามีโรงเรียนผู้สูงอายุก็เชื่อมโอเค ผู้สูงอายุที่มาอยู่กับเราเราก็ให้ความรู้เรื่องการแยกขยะเรื่องสังคม ผลลัพธ์ก็จะเกิดเป็น อะไรนะลดขยะต้นทางในครัวเรือน
ทั้งหมดนี้เป็นการดูแลชุมชนอย่างเป็นระบบและทั่วถึง ส่งผลให้เกิดพลังการขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน
การมีส่วนร่วมเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งค่ะ ออกแบบระบบการดูแลสุขภาวะได้ แล้วก็จัดการกับปัญหาอื่น ๆ ในพื้นที่ได้ด้วยค่ะ นี่คือ Health Connect ในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ